ก็หลังจากเมื่อวานนะคะที่เราได้หว่านข้าวไปนะคะแล้วบอกว่า <laughs> พอหว่านเสร็จปุ๊บตอนเย็นนะคะฝนตก วันนี้ก็เลยมาดูนานะคะว่าโอ้โห มีการได้ซ่อมกันบ้างเห็นไหมคะข้างหลัง อันนี้คือน้ำท่วมเลยนะคะคือท่วมมิดเลย นะคะข้างหลังคือมีแต่น้ำทั้งนั้นเลย นะคะก็วันนี้ก็เลยเอาข้าวมาแช่ เพิ่มนะคะเพราะว่าต้องมีการหว่านซ้ำบ้างแหละนะคะก็มีการหว่านซ้ำหว่านเก็บ เนาะดูนี่ เห็นไหม น้ำตาจะไหล <laughs> เมื่อวานเสร็จเมื่อวานเนาะแล้วก็แบบโหฟ้าเขียว แบบมาหนักมากนะคะเมื่อวานเราก็แบบไล่น้ำกันจนแบบ เอาละเทือกแห้งละอะไรแน่แหละคือ แล้วก็นัดคนฉีดคุมเลนไว้แล้วด้วยนะคะก็คงต้องเลื่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยวันนี้ก็จะดันแล้วก็ข้างบนนะคะเห็นเมฆครึ้มๆเห็นไหมคะ ครึ้มลอยต่ำๆอยู่อีกแล้ว นะคะก็ไม่รู้ว่าจะตกลงมาอีกไหม นี่ให้ดูสภาพรอบๆนะคะนี่ เห็นไหมคะ แล้วน้ำเต็ม ที่ปล่อยน้ำเสียนะคะ เต็มเลยเต็มคลองเล็กเลย นะคะนี่รอบๆ เจอแบบนี้ทำไงอะคะ <laughs> ซ่อมข้าวสิคะ นะคะน้ำตาจะไหล โอ๊ยทำนาหน้าฝน นะคะทำยากเหมือนกันเนาะ บอกหน้าตอนหน้าแล้งนะคะตอนทำนาหน้าแล้งก็ปัญหาที่เกิดกันก็คือไม่มีน้ำ หน้าฝนน้ำเยอะเกินอีกนะคะ ก็ สูบกันไปน้ำมันก็แพงบ่น <laughs> อันนี้มาบ่นให้ฟัง <laughs> นะคะ ไปละ บ่นใครเจอปัญหาแบบสาบ้างเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะเผื่อสาจะมีกำลังใจหรือว่าสาโดนแบบนี้อยู่คนเดียวเนาะ โดนอยู่คนเดียวเปล่าวะเนี่ย เออเนาะมีสิทธิ์ฮะ เนาะใครเจอแบบสาบ้างคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ส่วนคลิปนี้ ไปก่อนมาสั้นๆระยะสั้นๆ เซ็งมากตอนนี้ <laughs> คือ แล้วข้าวก็จมโคลนหมดเลยนะคะจมเลนหมดเลยตอนนี้ ก็ แต่มีแดดนะภาวนาอย่าตกอีกล่ะ เนาะโอเควันนี้คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ บ๊ายบาย